สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้คนเนาะสุบอนมาฝนตกจ้ะพี่น้องจ้ามาซดอันก๋วยเตี๋ยวไก่ปลาร้าฮ้อนๆนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ มามาค่ะบ่อะไรอย่าห่างจวดกันเลยนะคะเนาะ จวดกันเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเส้นเล็กนะคะเส้นเล็กไก่มะระนะคะ ข้าวผัดเท่าไหร่เท่า มันเท่าไหร่ข้าวเบิดเบิดนั่น น้ำคล้ายๆ20 บาทอยู่เนาะ น้ำอันนั้นน่ะน้ำ น้ำอันนั้นพอน้ำไอ้หยังที่เฮากินน่ะ
กินถั่ว
เออน้ำไอ้ อะไรวะ ยันฮีน่ะ ขวดหนึ่ง20 บาทอะ มันแพงอะ ก่อน มาพี่น้องมาสดห่อนๆอายออกห่วยๆอยู่ ไม้ตะเกียบเป็นหยังคือไม้ตะเกียบคือน้อยแท้ สั้นๆก็รอดหนึ่ง <coughs> น้ำเย็นเนาะ ทักมันยังโอ้ ไก่มะระนะคะ ไก่มะระค่ะไก่มะระฮะ
ให้หมูหลายๆเว้ย
ได้พอกินหมดได้พอ มันแซ่บอยู่ พอมันเฮ็ดข้าวเดียวแป๊บเดียวนึง มันเฮ็ดแป๊บเดียวนึงพอ มันจะพอเฮ็ดข้าวเอง จริงเที่ยงนะเธอ12ห่อบ่
เฮ็ดประดิษฐ์ประดอยกว่าจะได้แต่ละอย่างโอ้ย โอ้ย ทีหลังละซื่อเลย คุณก็โม่งวะ
ออกเกาะออกเกาะ ต้องบอกชื่อเขา พ่อเธอเดียวเนาะ ตั้งแต่ไปซื้อตอนเพิ่นนานนาน จะสิมาขายอาหารตามสั่งเฮ็ดหยัง เนาะ มันสาบมันคนอยากก็สิมาโหนจ้ะ
แต่คนจิ้มหลายกินไม่ได้กินดอก
นั่นมา มันคันมีคนก็บ่ว่าดอกเนาะ
อืม
คนสิซื้อก็บ่มี แต่บ่เฮ็ดนานโพด
ไว้อย่างเดียว
อันนี้เว้าเรื่องอาหารตามสั่งด้านอื่นนะพี่น้อง ด้านอย่างเดียวแป๊บเดียวเนาะ บ่ถึง10นาทีเนาะถึงไหมครับ
ไว้อย่างเดียวน้ำแข็ง เพราะมันมีบดแล้ว
ก็ดูอยู่บ่นี่นะพูดถึงอันเจ้านี่เจ้าขายก๋วยเตี๋ยวนี่ บ่ถึง10นาทีเนาะ
วันนี้เป็นชั่ว มันมีรายได้เนี่ยมีก็เต้นชั่ว เป็นชั่วกับของเดียวอยู่บ้านหมด เอาหน่อยไปเดี๋ยวจะจัดเองโอ้ยน้องกัน โอ้คือมาเป็นครูเป็นครูเลยเอาเต้นชั่วออกมา มันวางไว้เดี๋ยวจัดเอง
เอ็นซัวเอ็นซุก
จะวางไว้เธอนั่นแหละเอ้ยจัดเองเนาะ
เที่ยงเลย มากินของแซ่บๆ
เอาไว้คำไหมล่ะ
แซ่บ
คนเลย ไว้กระจกออกมาทางไว้ทางสี่จริงครับสองสอง กลายเป็นกระจกไว้
อะไรท่านี่นะ
อืม
ปิดทำไมล่ะ
มันหนาว
นี่ฝนหยุดลงนี่เด้เนี่ย
แต่ของแถมรายใหญ่นี่
อืม
เว้ย
ซุปก็แซ่บ เติมยังไง
อืม
น้ำซุปก็แซ่บนะ มันเติมยังไง
มาฝนตกก็ไปรับเนาะ หวงตัว
เรียนเดี๋ยว ให้เจ้าดีใจแล้ว
คำคือจะไม่กินข้าวหรอก
อาหารพอ
กินหลายปานนี้คอยนะ
ไปเจ้านะ แค่แต่หัวอาหารเนี่ย บางเรื่องม้าอยู่กับปีไม่อยากคนเนาะ เดี๋ยวจะกินหัวอาหาร
กิโลหนึ่ง2 วันหนึ่งมื้อเขาก็บาทละ15 บาทเข้าใจไหม ถ้าเองซื้อของนี่20 บาทเช้าเย็น เพลงป่วยวานยิก
นี่ก็จะไปซื้อ3 ถุงร้อย มาใส่10 โล
อันนี้เท่า30 บาท อันนั้น10 35มันก็
แต่นี่มันก็จะอื่นมาไม่แห้ง ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหมดแล้วมาดูของน้องฝน ราดหน้าเส้นใหญ่ค่ะ ตัวโรยตัวโรยจ้ะ คลิปหนึ่งไม่ยังไงได้พี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจากเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปมาสาระพระจินฟังเนาะงั้นแต่เขามาคลิปเพราะว่าเขาพ้นจะได้รู้เรื่องก่อนนะจะเจ็บอย่าไข่มือเสียได้จากน้องแกสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ